สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เรา จะนำรถไถฟอร์ด หกพันหก คันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ นะครับให้กับท่านลูกค้าชมนะฮะเผื่อท่านใดสนใจจะได้โทรมาคุยมาสอบถามกันนะครับผมครับคันนี้เป็น หกพันหก ที สาม ตัวแท้ตัวเต็มครับ นะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับเป็นรถที่ลูกค้าเอามา return จากจากร้านเรานะครับ เราทดสอบเบื้องต้นแล้ว เป็นรถที่ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้ได้ครับ เสียงดังนิดนะฮะพอดีช่างสี่ของเรากำลัง ทำรถอยู่นะครับ อุปกรณ์ติดรถเป็นคันนี้ก็เป็นจะเป็นด้านหน้าของคาเฮงหลี นะฮะแล้วก็หางสาม นะครับหางสามเก่าๆนะครับผม สภาพพอใช้งานได้นะครับ นะฮะแบบนี้ครับ ติดรถให้ไปนะครับ นะฮะ เอ่อสำหรับคันนี้ก็ไม่มีแตกร้าวตรงไหนนะครับสวยฝาไฮสวย จุดสะโพกก็ใช้ได้ครับ นี่ฮะ สภาพยางก็ประมาณสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เกียร์ดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีขับไม่หอนไม่ดังนะฮะเกียร์ไม่เด้งไม่ดีดไม่เด้งนะครับ เครื่อง ที สาม นี่ครับ เกียร์ ดี สอง นี่ออยน้ำมันนะครับ หกหกจะมีปลั๊กน้ำมันตรงนี้นะครับ ไว้ต่อฟังเสียงเครื่องดูครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะฮะ ปากปากไปดันก็ หมดนะฮะปากไปดันหมดเดี๋ยว ของเก่าที่ร้านมีเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับของเก่าที่ร้านมี ครับผมเครื่องดีเลยมีกรองสองชั้นนะครับ นี่ฮะแห้งเปียก เดี๋ยว ไปชมกันครับ เราไฮดรอลิก ขึ้นเร็วมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราชมคลิปการทำงานครับผม เติมอีกนิดหน่อย พี่ นี่นะครับผม นี่นะฮะสภาพตามรูปนี่ใช้งานแบบนี้เลยครับใช้งานได้เลยนะครับอุปกรณ์ได้ตามภาพนี้นะฮะ สองแสนสามหมื่นแปดพันบาทครับผมคันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมจัดส่งฟรีนะครับ นะครับผมได้ตามรูปแบบนี้เลยด้านหน้าพันสามรถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีครับ แต่ผ่านเก่าหน่อยนะฮะ นี่ครับ แต่ก็พอทำกินได้นะครับ นะครับ นี่ฮะ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้ นะครับ หกพันหก ที สาม สภาพพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ จะส่งฟรีนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ สำหรับเบอร์โทรศัพท์ แห้งดีนะครับ รถล้างแล้วแห้งดีเลยนะฮะ ทำงานนี้ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ กำลังก็ดี เครื่องนิ่มๆครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ก็โทรมาคุยกันนะครับ หรือท่านใดสนใจจะมาชมรถก็มาได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ มาไม่ถูกก็ พิมพ์ใน Google นะฮะคำว่าเรวัตกำแพงแสน นะครับ Google Map เดี๋ยวจะพามาเส้นทางจะขึ้นที่ Google เลยนะฮะ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรถไถฟอร์ด นะฮะทางร้านเราก็มีจะมีรถใหม่เข้าเรื่อยๆนะครับ ราคาก็ว่ากันไปตามสภาพนะครับ ถูกบ้างแพงบ้างครับ แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพแล้วแต่ ตัวรถนะครับผม แต่คันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะครับสำหรับราคา สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ได้เอกสารพร้อมโอนนะครับ หกพันหก ตัวแท้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ